ที่สาริกาบุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อย สถานที่ตั้ง 11/11 ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้รับเกียรติจากนายอัมพล อังคะภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดร้านอาหารสาริกาบุรีนครนายก เมืองแห่งความอร่อย โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิดร้านอาหารสาริกาบุรีเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้มีการจัดให้แขกผู้มีเกียรติลงทะเบียนที่หน้างาน พร้อมชมวิดีทัศน์เรื่องราวของอาหารอร่อย จากนั้นเชิญคุณพิญญาคนสร้างเมือง ขึ้นกล่าวต้อนรับคุณรมนิน อัฐบดินทร์กรรมการผู้จัดการสาริกาบุรี นครนายก กล่าววัตถุประสงค์ ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติ และชมการแสดงเบิกโรงระบำกิ่งไม้เงินทอง ชมการฟ้อนขันดอก และพิธีมอบของที่ระลึก จากนั้นนายอัมพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดงาน พร้อมถ่ายภาพร่วมกัน และเป็นการจุดพลุจำนวน 400 นัด และก็เยี่ยมชมเมืองสาริบุรี นครนายกเมืองแห่งความอร่อย ด้วยร้านอาหารสาริกาบุรีนครนายก เมืองแห่งความอร่อย โดยทางร้านมีโซนให้ทานอาหารขนมอร่อยๆสำหรับสายสุขภาพ ก็มีทั้งขนมวีแกน คีโต และเครื่องดื่มที่มีความหลากหลาย พร้อมทั้งมีอาหารทะเลสดๆ จากทะเลจันทบุรี อาหารไทยโบราณ กาแฟสูตรพิเศษ จากรัตนบุรี และมีจุดของฝากนครนายก จุดรวมพล จุดเช็คอิน จัดงานเลี้ยง จัดประชุมสัมมนา วิวสวย มุมถ่ายรูป ที่พักนครนายก โฮมสเตย์เป็นต้น
บ้านเราเมืองเราเนี่ย